นักเตะครับ นักเตะ นี่นักเตะเวย์น รูนี่ เห็นบ่ นี่ สุดยอด ส่งไปติดทีมชาติเลย หนูตัวนี้ <laughs> เห็นอยู่บ่
มันจะแห่นบ่
<laughs> มันเล่นบอลเนาะ หนูเล่นบอล เคยเห็นบ่
แต่เขา
นี่ นี่ นี่
ฮะ
นี่หนูเล่นบอล เห็นบ่ นี่ นักเลงพร้อมเด้ ขู่พร้อมเด้ บ่ให้เฮาพร้อม มา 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 เฮ้ย ไล่คุบ เห็นบ่ <laughs>
นี่ ถ่ายติ๊กต็อกลงไอ้นี่นะ ถ่ายหนูนะ หนูเล่นบอล
ได้
นี่มีการกัดแข้วขู่มาพร้อม
สัตว์บ่
บ่ให้เฮาพร้อมเลย แพงดี เฮ้ย
อะไรลูก
นี่ นี่ เวนลูนี่ เห็นบ่ เวนลูนี่เด้นี่ ไอ้เวรมันว่า นี่ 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 นี่
บอลก่อย
นี่ นักเตะอะ
ก็เว้าลงไป เว้าไปทั่วที
นี่
แอบลงคลิปแล้วนะ
นี่ เห็นบ่ คุบพร้อม หวงอย่างดี เฮ้ย เฮ้ย
เอาใหม่ ถ่ายใหม่
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ถ่ายใหม่ ถ่ายแบบบ่เว้านะ